ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดู การวางท่อของ PA ติดอาคารที่งานก่อสร้างครับว่าวันนี้เขาจะติดแบบไหนกันนะครับเขาจะเดินวางท่อตาม ร้อยสายใต้ดินแบบนี้นะครับ แล้วข้ามไปเรื่อยๆ ตามทั่วคานเลยครับดูนะครับเป็นตัวอย่างครับ นี่นะครับ พอเราจะมาเดินดูรอบๆนะว่าเขาติดกันยังไงกันนะครับ นี่นะครับ เขาจะเดินรอบนี่เลยครับตามคานนี่นะครับ แล้วก็จะมีหัวสปริงเกอร์นะครับ เวลาเขาอัดน้ำยาเข้าไปนี่นะครับ มันจะพุ่งกระจายใต้ดินนะครับเพราะปลวกพวกนี้มันจะอยู่ใต้ดิน การป้องกันปลวกขึ้นบ้านครับนี่ครับ แล้วจะเดินตามท่อนี่นะครับ นี่คือ ท่อ บริเวณก่อสร้างรู้สึกจะเป็นห้องน้ำครับ ตรงเนี้ยเขาจะเดินเยอะหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อป้องกันตัวนี้มันมีความชื้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เพราะเขาก็จะเดินรอบไปเลยครับตอนนี้เขาเดินรอบเลย ตามคานนี้นะครับ นี่ครับตามคานบ้านเลยครับ นี่ครับตามรอบนี่เลยครับตามอาคารนี้แล้วก็ยังมีท่อออกไปนะครับ ไว้อัดน้ำยาครับนี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับด้านหลังนี่ครับด้านข้างเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วพร้อมแล้วครับเนี่ย แล้วเขาจะใส่กล่องอีกทีนะครับเวลางานเสร็จแล้ว ครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับขอกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ